เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สมเด็จพระเทพ ทรงสำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพ.ศ. 2520 ค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเงินค่ะ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา ครึ่งพระองค์ ทรงเครื่องแบบนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ฉลองพระองค์ครุยปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายค่ะ ริมขอบด้านซ้ายเหรียญนะคะ มีข้อความว่าเจ้าฟ้าสิรินธร ส่วนด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยค่ะ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญกลมค่ะ ขอบเฟือง เส้นผ่าศูนย์กลาง 35 มิลลิเมตรค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ มีตาพระเกี้ยว สัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ใต้ตาพระเกี้ยวค่ะ มีเลขไทยและข้อความบอกราคา 150 บาทค่ะ และปีพุทธศักราชที่ผลิตคือพ.ศ. 2520 ค่ะ ริมขอบเหรียญมีข้อความว่า บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เหรียญนี้นะคะจำนวนการผลิตคือ 100,000 เหรียญค่ะ วันที่ประกาศใช้คือวันที่ 12 กรกฎาคม 2520 ค่ะ